ตาหน้าผมเล่นนะพี่เสร็จแล้วโอเคครับขนมวงรีบเข้ามาแล้วกัน นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเกมที่2ครับซ้ายมือมีอาร์ตี้อยู่2คันขวามือไม่มีอาร์ตี้เลยรถถังหนักครับมีเท่ากันนะครับ3คัน light tank ฮะทางด้านขวามือสีแดงมีมากกว่า1คันTD เท่ากันครับแล้วก็อุ้ย light tank ก็เท่ากันนะมีต่างกันแค่ medium tank กับ TD นะฮะ เท่านั้น เดี๋ยวหาก่อนฝั่งนี้มีใคร สักคนดิ ให้ใครยิงผมมาละนั่นแหละ เนอสักหน่อยนะ ครับ เอ้ยแล้วก็โดนทางด้านของ DDTO2O ครับเรียบร้อยครับ ตายไปเลยนะ <laughs> โอเคครับนะ ฝรั่งงงครับโอ้ my god นะฮะ ฝรั่งงงครับไม่สนใจนะเพราะฝรั่งมันงงครับก็ฉากนี้ครับเราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับจุดยุทธศาสตร์อยู่ตรงกลางข้างบนนี่ครับใครยึดได้คนนั้นก็จะชนะไปนะครับเราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับแล้วตอนนี้เข็นขึ้นมาทีมสีเขียวมากัน1 2 3 4 5 คันครับสีแดงมา2ครับ5 ต่อ 2ครับ5 ต่อ 2แล้วไฟกันแล้วครับตอนนี้วิงเซโร่โดนยิงครับแล้วก็ไก่พัทลุงครับโดนยิงตามมาและนี่ฮะธนาที20ครับแล้วก็เชฟฟรีมาอีก2คันและคาเรเป้วีเคขึ้นมาอีก1คันแล้วโดอีกนี่ครับกำลังเสริมมาอีก4คันรวดครับมี PZ ครับมีเจมีไทย58ครับมี E3 อีก2คันแล้วมีแพนเทอร์อีก1คันครับโอ้โหแล้วบวกกันตรงนี้จังหวะนี้ครับตั้งซ่าแล้วต้องถอยครับทีมสีเขียวต้องถอยแล้วสีแดงมาเยอะซะเหลือเกินครับแล้วทีมสีเขียวไปไหนหมดครับอยู่ด้านล่างด้านหลังนะครับเพราะว่าทีมสีเขียวเนี่ยมีอาร์ตี้อยู่2คันนะเพราะฉะนั้นครับต้องส่องให้อาร์ตี้ยิงให้ได้ครับแล้วเนี่ยต้องถอยมาครับจังหวะบวกจังหวะตะกี้เป็นทีมสีเขียวครับที่ทำได้ดีกว่าครับแล้วก็จัดการทางด้านของทีมสีแดงไปได้1คันครับเป็นทางด้านของ JG Panther ครับนะฮะระเบิดไปแล้ว1คันครับผม โอ้จังหวะบวกจังหวะนี้มันมากครับผมตรงกลางนี่เลยฮะเดี๋ยวให้ดูครับตรงนี้ครับและแพนด้าไอครับเก็บไปแล้ว2ศพครับนะครับผมแพนด้าไอนี่ใช้ SU152 นะเป็นรถถังของประเทศโซเวียตครับ TD ที่มีปืนนี่แรงมากครับ ดีดูการลายพงลายพรางไปซุ่มอยู่ต้นไม้นี่มองไม่เห็นครับแล้วยิงอย่างไกลฮะแล้วตอนนี้ครับตีตื้นขึ้นมาแล้วระเบิดไปอีก3คันครับเป็นงานของแม็กซิมอนครับและม็อกค่าที่ระเบิดไปแล้วก็T71ของวิงเซโลครับและไท58ของด้านของซากาโต้เซเว่นเซเว่นครับแล้วก็เคอร์แซ3ครับของด้านของ ซินจี้ครับระเบิดไป1คันและตรงนี้ฮะทางด้านของบิวท็อปกันยังใช้ tier 1ครับออกมาข้างหน้ามีอยู่4คันครับแล้วไฟลุกเลยครับผมแม็กซ์13608โดนยิงระเบิดไปครับแล้วไฟไหม้ยังไม่ กดซ่อมบำรุงครับแล้วก็ดับไฟไว้แล้วดับไฟแล้วก็โดนไฟไหม้ไปครับ738 damage ครับเพราะว่าไม่ได้กดดับไฟนะครับน่าจะลืมเอาดับไฟมาหรือว่าอย่างไรอันนี้ไม่ทราบได้ครับถ้าใส่เป็นดับไฟทองเนี่ยมันจะซ่อมให้เองนะครับนี่ครับไม่ได้ใช้ดับไฟทองนะครับ ดับไฟซอง50โลเองนะซื้อมาติดไว้ไม่ต้องห่วงครับแล้วตรงนี้โดนไฟไหม้แล้วตูม122ครับโดนไฟไหม้ครับแล้วตูม122ก็น่าจะไม่มีที่ดับเพลิงครับแล้วก็โอ้ยเกือบไปครับดับทันครับและโดนยิงจังหวะนี้ครับเลือดหวาน2ตัวเลยเทเลสโตกับตูม1122ครับและหนูคุงเข้ามาตอนนี้ครับเรียบร้อยครับโดนยิงไปแล้วฝรั่งร้องว่าไม่แฟร์ครับนะไม่แฟร์ครับใช่แล้วครับมันไม่แฟร์นะ เหลือ1โอ้เหลืออยู่เยอะอะ1 2 3 4 7 ต่อ 2ครับแล้วก็โดนระเบิดไปอีก1ตัวครับอาร์ตี้เก็บไปได้1นะ I'm not fair นะฮะ GG ครับนะ GG นะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับซ้ายมือฝ่ายชนะไปนะครับ ตึงตึงนี่ครับ เกมสุดท้ายแล้วนะครับ อุ้ยร้อนถอนแล้ว โอ้ยเนี่ยฮะแพนด้าไอเก็บไป4ศพครับ damage รวม 2,500 ครับเยอะกว่าตะกี้อีกนะ เยอะกว่าใครวะเราจำชื่อไม่ได้แล้วลืมผมว่านี่ขี้ลืมครับลืมง่ายนะ นะครับ